สวัสดีค่ะ ช่องพายบุญเหลือ คุณแม่วงเดือนนะคะ ช้างป่าเฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะพามาดูบุญเหลือแล้วก็คุณแม่วงเดือนนะคะ เออพี่ควานนะคะเขามาปล่อยไว้ที่สวนหญ้านะคะ หลังโรงช้างนะคะ เนี่ยค่ะ พากันกินหญ้านะคะ ให้เขาได้กินหญ้าก่อน เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ หญ้าในสวนก็จะเขียวๆอย่างเงี้ยค่ะนี่ เขียวขจีเลยนะคะ นูนคุณแม่วงเดือนนะคะ นางอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นเยอะเลยนะคะ นางมีความสุขนะคะ ได้อยู่กับลูกชาย <laughs> ลูกชายขี้ดื้อนะคะ ลูกชายตัวป่วน <laughs> ดูนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะตกไหมนะคะ บุญเหลืออร่อยไหมครับ แซ่บบอ <laughs> ดื้อนะคะเนี่ย เอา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 จะเออะไรครับ มาอวดความหล่อใกล้ๆนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่น นั่น ไว้ใจไม่ได้นะคะ บุญเหลือเนี่ย ดื้อ เพราะว่าเขา เขาเริ่มโตแล้วนะคะ เดือนหน้าก็จะอายุครบสามขวบแล้วนะคะ เขาเกิดเดือนสิงหานะคะ เด็กชายบุญเหลือของเรา ก็ปล่อยให้เขากินไปก่อนนะคะ ปล่อยให้เขาได้ผ่อนคลายค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาของเขานะคะ ที่เขาได้เป็นอิสระนะคะ ในช่วงเช้าที่พี่ควานจะพาไปปล่อยนะคะ ปล่อยเข้าป่าบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ แต่วันนี้เราก็ปล่อยใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆโรงช้างของเราเลย อุ้ยไปเล่นอะไรเนี่ยตรงนั้นน่ะ บุญเหลือได้ของเล่นใหม่ ได้ที่เล่นใหม่แน่เลยดู มันเป็นบ่อน้ำไหมอ่ะ อุ้ยลงไปนอน <laughs> ดูคุณแม่ คุณแม่ไปดูความปลอดภัยของลูกชายนะคะ บักลาเฮ็ดหยัง บักลาทำอะไรเนาะ คุณแม่ไปดูก่อน กลัวลูกชายจะเป็นอันตรายนะคะ เป็นแม่ที่ห่วงลูกมากนะคะ ก็เป็นธรรมดาของสัตว์โลกเนาะ ดู อุ้ยเล่นใหญ่เลย ดูดูดู แสดงว่ามีบ่อโคลนนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหน้า เอ้ย <laughs> กระเด็น นี่ โห ปะแป้งนะคะ อาบน้ำแร่แช่น้ำโคลนนะคะ ดู อ้วน อ้วนชอบมากเลย ดูนะคะ ทุกครั้งนี่จะเข้าแต่ป่านะ ไม่มีโคลนให้เล่นนะคะ ก็จะถูต้นไม้เดินกินยอดใบไผ่อะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้ โอ้โห เจอบ่อโคลนซะแล้ว <coughs> ขออภัยนะคะ <laughs> เจอบ่อโคลนนะคะดู นอนนอนนอนคลุกโคลน เอ้ย ความสุข ความสุขช้างอ้วนนะคะ แม่ลูกสายธรรมชาติ ตัวติดกันมากเลยนะคะนี่ คิดไว้ว่าถ้าแยกกันอีกทีนึงเนี่ย จะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ายิ่งโตยิ่งติดเนาะ ยิ่งจำด้วยนะคะ ก็จะยิ่งยาก จะแยกยากกว่าตอนที่เขายัง น้อยๆนะคะ อันนี้เขาก็ความจำเขา เขาเรียกว่าอะไรอะ เริ่มโตขึ้นโตขึ้นแล้วเนาะ เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ดู <laughs> คุณแม่วงเดือนก็ใช่ย่อยนะคะ นางก็ชอบเล่นเหมือนกันนะคะ ปล่อยให้เขาเล่นนะคะ ให้เขาได้ผ่อนคลาย ให้เขาได้เออ อิสระบ้างนะคะ เขาจะได้ไม่เครียดค่ะ ช่วงระยะเวลาเออในการปล่อยนะคะ ก็นานนะคะ เป็นชั่วโมงค่ะ ไม่ได้ปล่อยแค่ระยะเวลาที่แม่ควานถ่ายคลิปนะคะ อันนี้เราก็คือถ่ายระยะเวลาสั้นๆค่ะ เราไม่ได้ถ่ายนานนะคะ ก็พี่ควานเขาก็ปล่อยให้กิน ปล่อยให้เล่นอย่างเงี้ยค่ะ ในแต่ละหนึ่งวันเนี่ย ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง <coughs> โอ้ย <laughs> เออเอยสนุกจังเลยครับ สนุกไหมครับ อู้อู้อู้ ดูนะคะ อ้วน หมูอ้วน ก็มันเป็นเขาอยู่ในสายนี้นะคะ เขาก็แบบนี้ละค่ะ สายธรรมชาติ เอ๊ะอันนี้ อันนี้โชว์ความหล่อแบบฉายเดี่ยวนะคะ ดู เอ้ย เออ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  <laughs> บักลาถูกใจเอ้ย สนุกไหมครับ ดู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  ดูสีมีแต่โคลนเลยนะคะ จะฉีดออกไหมเนาะ เอาฉีดออกอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ปล่อยให้มันแห้งอย่างเงี้ย มันก็จะฉีดง่ายนะคะ โคลนที่ติดบนตัวน้องอ้วนเนี่ยค่ะ อุ้ยสนุกใหญ่ปล่อยให้เขาเล่นนะคะ เขาผ่อนคลายค่ะ นี่นี่นี่ <laughs> คุณเหลือ อุ้ยเล่นไม่สนใจใครเลยนะคะ คุณแม่วงเดือนไปไหนเนาะ ปล่อยลูกชายไว้ ไว้เชือกเดียวนี่เนาะ คุณแม่วงเดือน ไหนคุณแม่วงเดือน เล่นไม่สนใจแม่เลยนะคะ ความสุขของช้างอ้วน <laughs> ค่ะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ควานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ครอบครัวพายบุญเหลือคุณแม่วงเดือนของเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ